ด้วยเรื่องราวดราม่าชวนขนลุกสุดเข้มข้นจากลองของซีรีส์ทำให้นักแสดงหลายคนต้องมีการพลิกบทบาทครั้งใหญ่เพื่อเข้าถึงและอินกับตัวละครที่ได้รับ แต่ที่ดูจะถูกพูดถึงมากที่สุดคงจะเป็นบทเอย่า
Let's go UB
ที่เปลี่ยนเนเน่พรนับพันธ์สาวน้อยน่ารักสดใสละลายใจ ที่กำลังจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ประดับอินเตอร์ให้กลายเป็น
มายุ่งกับแฟนกูไหมวะฮะ
จนถูกพูดถึงมากมายว่าทำไมคนน่ารักถึงได้ร้ายขนาดนี้ ถึงจะร้ายแต่ก็รักเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่นะคะ พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์ค่ะ รับบทเป็นเอย่าค่ะ เอย่าค่อนข้างจะเป็นคนแรงๆนะคะ แบบว่าจับตบอะไรแบบนั้นนะคะ คือแบบหาเรื่องเลยกระโจนเข้าใส่เลยนะคะ แต่ตัวจริงไม่ค่ะ ตัวจริงเรียบร้อยค่ะ
ติดตามความร้ายที่มาพร้อมกับความน่ารักของเนเน่ได้ใน ลองของซีรีส์ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:48 น.ทางช่อง 3